ผู้ติดตาม ผู้ติดตามสองคนครับ มีลูกกับเมีย
<laughs> ผู้ติดตามเยอะจัง
ไม่มี ผู้ผู้ติดตามมีลูกกับเมียสองคนครับ
ตั้งใจว่าคลิปแรกนี่จะเอายอดวิวเท่าไหร่คะ
เป็นล้าน
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย แต่ไม่ได้สาระอะไรเลย โปรดกั้นใจดูให้จบ ด่าได้แต่อย่าแรง เพราะเป็นคนอ่อนไหว หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัย คลิปนี้ยังไงคลิปหน้าก็เหมือนเดิมจ้ะปลอรับรีวิวด้วยนะจ๊ะ ไม่เน้นเงิน เน้นแดกฟรี
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะครับ ร้าน Niagara Beer Garden ไเอาใหม่ที่ร้านที่อะไรนะ
<laughs> Niagara
เนียการ่า
N N N หรือว่า N วะ
เนียการ่าอะไรนะ
N
Niagara N Garden เฮียชื่อร้านง่ายๆไม่ตั้ง ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน Niagara N Garden นะครับ ร้านนี้นะครับ ใหญ่มาก เพราะว่าจอดเครื่องบินประมาณหนึ่ง สอง สาม เรือรบอีกข้างหลังอีกหนึ่งลำนะครับ เราไปดูข้างในร้านกันดีกว่าครับ ต้องเดินถอยหลังอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมต้องหันหน้าไปอย่างนี้
<laughs> มือใหม่ มือใหม่หัดเป็นอินฟู
วันนี้มากับลูกกับเมียครับ แล้วก็ช่างกล้องเด็กถือของอีกสองคนครับ
<laughs> อยากรวยอ่ะ
อ๋อ มีเครื่องบินอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ลำนะครับ เป็นวิวถ่ายรูปที่สวยงามมากนะครับ
ครับ พูดต่อเลยครับ
อ่า เดี๋ยวเราพามาดู เขาเรียกว่าซุ้มเล็กๆ ซุ้มเล็กๆ เอาไว้ถ่ายให้ให้ถ่ายรูป
เหมือนเขาไปนั่งกินได้ด้วยนะ หนูเห็นแก้วอ่ะ
อารมณ์แบบว่าอยู่ที่ เขาใหญ่ ไม่ใช่ เขาค้อ ภูทับเบิกนะครับ
นี่เห็นไหมเขามีนั่งกินด้วย
นี่ครับ เราเรามาดูข้างในนะครับ แต่ว่าเขาล็อกไว้ไม่ให้เข้านะครับ แต่ว่าอารมณ์แบบกินนอนที่นี่เลยนะครับ
อุ้ยห้องนี้สวยอะต้องจอง
อ่า สวยครับสวย มีหมีอยู่ด้วยนะครับ ถ้าเขาห้ามพูดนะว่าเห็นเห็นหมีไหม ผมเห็นเห็นหลายตัวเลย
<laughs> เราเราพูดอยากตรงไหนก็แค่ถามไปเฉยอะพี่
ไม่หยาบตรงไหนเห็นหมี มันไม่หยาบนะ
เออ
เออปกติปกติดีนะครับมีหลายโซนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโซนด้านนี้กันเดี๋ยวครับ โซนด้านนี้เป็นโซน โซน restaurant ทานอาหารกาแฟ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้า
อ่า
ดีนะครับ ที่ผมเอาคนเลี้ยงมา
<laughs>
เราจะขึ้นพาขึ้นไปข้างบนกันนะครับ
หนึ่งสองสามปั๊บ
ใช่ไหม คุณหัวเราะทำไมคุณก็ถามตามว่า
โคตรสั่งได้เลยหนึ่งสองสาม
ใช่แหวงฝนจะตกนะครับวันนี้ผมเดินหลงมาร้านอะไรไม่รู้ครับเห็นบอกว่าอะไรกะลากะลาสักอย่างหนึ่ง
ร้านกะลากะลา
อะไรกะลากะลานะ
อย่าถามหนูไม่รู้เหมือนกัน
เนียกาลา
อ่าหนักกว่าเดิมอีก
เมียคุณกะลาไม่ใช่เนียกาลาเบียการ์เด้น
เบียร์การ์เด้น
แล้วเนี่ยคือเด็กเสิร์ฟร้านนี้นะคะไอ้เหี้ยตัวใหญ่ชิบหายไปค่ะ
เนียกาล่า โอ้โหระวังตรงไหนวะ Niagara N Garden สนใจรีวิวได้นะครับไม่คิดตังค์ครับแดกไปอย่างเดียวพอ อันนี้นะครับเป็นชีสเค้กหน้าไหม้ สังเกตที่หน้านะครับหน้าผมไหม้เลยครับขี่มอไซค์มาไกลหน้าเลยไหม้นะครับ กุญแจรถครับ
เป็นไงบ้างครับ
อืม อร่อยครับอร่อยอร่อยต้องลองนะครับต้องลอง signature นะครับสุดยอดนี่สังเกตนะครับมีมีไอศครีมไอศครีมอยู่
อ่า
ด้านบนนะครับแต่ สำหรับคนที่ชอบกินกาแฟนะครับผมผมมากแต่ผมไม่ชอบหวานๆครับ
อ่า แต่ตกลงมันดีหรือไม่ดีอะพี่
ผมครับรับรองดีทั้งคืน
<laughs> รีวิวแบบได้ตังค์ครับ
อร่อยมากเลยครับเป็นกาแฟที่นุ่มละมุนลิ้นมากเลยครับเนี่ยตั้งแต่กินมาไม่เคยมีกาแฟที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเลยครับ
อืม
เออ จริงๆครับต้องลองครับต้องลอง
รีวิวจริง
ผมมากเลยครับ นี่เลยครับเมนูหน้านิ่มนะครับนี่ดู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 
อ่า
อืมตลาดนัดสามสิบห้าบาทดูความเด้งดูความเด้ง
อ่ะลองชิมต่างกับสามสิบห้าบาทยังไงครับ
โห อือหือดูตัดตัดปุ๊บล้มปั๊บเลยเห็นไหมครับสุดยอดเลยครับ
มันนิ่มมันนิ่ม
มันบอก มันบอกถึงความเด้งความนิ่มครับดูนะครับมือสั่นดีๆนะ อืม อือหือ เด้งถึงเลือดปากเลยครับ
แล้วต่างกันยังไงกับสามห้าบาทครับ
ก็ต่างกันที่ราคาครับอย่างแรกอย่างแรกรสชาติก็ใกล้เคียงกันนะครับ จะได้ไหมวะอย่างเงี้ย โอ้โหดีมากเลยครับ ผมว่านะถ้ากินตรงนี้นะครับคุณจะลืมช็อกเค้กช็อกโกแลตตลาดนัดไปเลยครับเพราะว่านี้แบบละมุนมากช็อกโกแลตรู้สึกช็อกโกแลตแท้น่าจะ
จากใจจากใจ
น่าจะจากใจเลยครับเหมือนเป๊ะ จริงๆจริงๆกาแฟมันอร่อยนะครับแต่ผมอะ แดกไม่เป็นเอง แดกเป็นเองมันต้องคนมันต้องคนให้เข้ากันก่อนแล้วค่อยกินครับ
อันนี้คนด้านไหนลองดูดใหม่ดิครับเรียงชั่นใหม่
อืม สุดยอดเลยอร่อยมากครับ
แล้วโทษกาแฟตั้งนาน
เดี๋ยววันนี้ผมพาไปปีกเครื่องบินครับไปดูเครื่องบินกัน อันตรายมากแล้วตรงนี้นี่คือเครื่องบินจริงๆนะครับ แต่ ไม่ค่อยได้ล้างเลย
พี่มันเกินมาเขาบอกครั้งละสี่ท่านน่ะ
นี่ไงรีบเดินกลับมาแล้ว ขึ้นได้ครั้งละสี่ท่าน
อันนี้เกินแล้วพี่กลับมาก่อน
อ่าอ่ากลับอ่าเดี๋ยวทำตัวเล็กๆให้ให้ ให้เขากลับไปก่อนครับต้องทำตัวเล็กๆก่อนนะครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไปได้แค่สี่ท่านแต่ผมก็เหมือนสองท่านแล้วนะ
ไม่ไม่ไปถึงขอบนู้นเลยเหรอพี่เอก
ขาสั่นขาสั่นลื่นจริงๆครับนี่นี่ดูดูได้ยินเสียงไหมปืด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 เลยนะครับนี่อารมณ์แบบปีกมันขยับนิดๆครับขยับแบบ สนุกครับเสียวเสียวครับแต่ดูจากความสูงแล้วก็ ไม่ไม่น่าจะเป็นอะไรมากเต็มที่จะพักโรงพยาบาลสองสามวันตอนนี้ผมเข้าไปที่ safe zone ก่อนดีกว่าครับ โซนนี้เป็นโซนร้านอาหารนะครับโซนนี้ร้านอาหารสังเกตเขาจะนั่งทานอาหารกันนะครับก็อาหารที่นี่มีหลายเมนูนะครับ แต่ละเมนูก็อร่อยอร่อยทั้งนั้นนะครับมากินบ่อยครับมากินบ่อยต้องจองโต๊ะหน่อยนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าโต๊ะโต๊ะเยอะครับแต่เต็มตลอดเพราะว่าร้านขายดีครับ เรือดำน้ำครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรือรบเรือรบผมพูดผิดถ้าเรือดำน้ำมันอยู่ใต้นี่ครับนี่เขาซื้อมาเหมือนกันแต่อยู่ข้างใต้มันจะมองไม่เห็น
อ๋อ เรือเรือเขาใช้อะไรเงินใครซื้อมาปะคะ
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับรู้ๆกันอยู่ อ่า เขารออยู่ข้างใน ส่วนบรรยากาศที่นี่ดีมากเลยครับดูจาก วิวทิวทัศน์นะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเห็นเป็ดอยู่สองสามตัวมันหายไปไหนแล้ววะ
น่าจะไปอยู่ในจานใครแล้วมั้งคะ
<laughs> น่าน่าน่าจะอยู่น่าจะมีลูกค้าสั่งไปแล้วครับเห็นมันมีอยู่สองสามตัวตรงเนี้ย อันนี้ก็เป็นวิวถ่ายรูปนะครับ เริ่มอายคนแล้ว
เราไม่อยากเป็นเพื่อนกับแกแล้วอะ เราอายคน
เฮ้ยเขาไปยืนตรงนั้นน่ะเนี่ยนี่ปลาเยอะมากเลยครับดูปลาครับดูปลาครับเห็นปลาไหมครับเห็นปลาไหมครับขึ้นมาให้กูเห็นไหมกูเลย ขึ้นมาให้กูถ่ายหน่อย
ป้าจ๋า ป้าไปไหน
ไปหมดเลยอ่ะ
สงสัยปลาจะเขินกล้อง กินอิ่มแล้วก็เรากำลังจะกลับนะครับฝากติดตามด้วยนะครับจากช่องพูดไปเรื่อยนะครับ ฝาก
ชื่อช่องคิดนานไหมครับ
เมื่อกี้ครับ <laughs> พูดไปเรื่อยนะครับฝากกด subscribe ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ และเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมพาไปพาไปพาไปพูดไปเรื่อยอีกนะครับ
ทำไปเลย
ห้าโมงแล้วเหรอยังยังรู้สึกยังพูดยังพูดยังไม่หมดเลย ยังอยากพูดอยู่อีกอ่ะ
อยาก อยากพูดอะไรก็พูดให้หมดเลยพี่ พูดตรงนี้แหละ
เออยังไม่กลับใช่ป่ะ ยังไม่กลับเดี๋ยวไปดูคลิปหน้ากันละกัน คลิปนี้ไม่รู้จะพูดอะไรละเหมือนจะหมดละ คลิปหน้านะอย่าลืมนะ
บ๊ายบายเลยพี่
บาย